เศร้าบีบหัวใจ เอ๋อุ้มลูกน้อยร่ำไห้ ส่งเมฆวินัยครั้งสุดท้าย เอ๋ออนชัญญาภรรยาของเมฆวินัย เศร้าอาลัยส่งสามีเป็นครั้งสุดท้าย โดยวันที่ 25 มีนาคมบรรยากาศที่ศาลา 10 วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซึ่งในวันนี้เป็นพิธีฌาปนกิจเมฆวินัยไกรบุตร พระเอกร้อยล้านที่จากไปอย่างสงบ หลังป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองมานาน 5 ปี ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเป็นจำนวนมากมาส่งเมฆวินัยเป็นครั้งสุดท้าย โดยเอออนชัญญาไกรบุตร ภรรยาของเมฆวินัยได้ถือกระถางธูปขณะที่ลูกสาวถือรูปภาพของคุณพ่อ ก่อนจะเข้าสู่พิธีฌาปนกิจ ซึ่งก็มีโมเมนต์ที่ทางเอออนชัญญาอุ้มลูกน้อยทางน้ำตาเพื่อส่งสามีสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับเชื่อว่าสามีหมดกรรมหลังขอขมา ยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ในใจเราเสมอ ทั้งนี้น้องมาร์คลูกชายเมฆวินัย ได้บวชหน้าไฟเพื่ออุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อ ด้านหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะ เพื่อนรักเมฆวินัยก็ได้ทำหน้าที่ขอเป็นตัวแทนครอบครัวไกรบุตร อ่านประวัติส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความอาลัย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ